สวัสดีฮะวันนี้ขอเชิญพบกับพวกเราในรายการการทำหน้าที่พิธีสปอยค่ะ
การทำหน้าที่พิธีกรด้วย ครับผมกรครับ
ผมสปอยค่ะ
สมชื่อ
อะไรสมชื่อ
S P O I L สปอยแปลว่าเสียคนไงไอ้วัว
นี่คุณจะเล่นตลกกับฉันใช่ไหม
เอาละเข้าเรื่องเฮ้ย
เอาละเข้าเรื่องเรามาตอบคำถามที่ผู้ชมทางบ้านส่งมาดีกว่า
ชิบหาย ชิบหาย ชิบหาย
ตัวตอบไม่ได้เหรอ
เปล่าบ้านผมทำประมง เรือผมถูกขโมย ชิปก็เลยหาย
คุณคิดยังไงกับไข้หวัดนกที่ระบาดในตอนนี้
ผมก็ไม่คิดยังไง แต่ผมว่าไข้หวัดหมูระบาดกว่า
เอ่อ แล้วปัญหาบ้านเมืองในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
รู้สึกว่าจะมีชนเผ่าม้งชนเผ่าแม้ว อะไรนี่เข้ามาเกี่ยว ยุ่งนะครับ แต่ต่อมาเผ่าแม้วสู้ไม่ได้จึงไปขอความช่วยเหลือจากเผ่าเมี้ยว แล้วก็ร่วมกันทำพิธีแห่นางแมว ผลจนตอนนี้ทำให้มีฝนตกมากเกินไปทำให้เกิดทอร์นาโดขึ้นบริเวณสะพานปลา
เอ่อระนองมีทอร์นาโดด้วยเหรอคะ
ที่เขาเรียกงวงช้างไงไอ้วัว
งั้นคุณเป็นฝ่ายถามบ้างดีกว่า
คุณคิดว่าทำทำไมคนเราไม่เลิกบุหรี่
ถ้าฉันคิดไม่ผิดนะ ก็เป็นเพราะว่า เอ่อ ตั้งแต่มาเจอ นิโคตินฉันสูบมันทุกวัน เพราะฉันไม่กลัวมะเร็ง แต่กลัวมายิง พี่จ๋าพูดจริงๆ พี่อย่ามาล้อเล่น ลูกน้องเป็นมะเร็ง เพราะพี่พ่นควันใส่ทุกวัน
เพลงอะไรวะ
ภูมิแพ้ชิก้าเว้ย เอ่อ forget ในภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร
ลืม
อืม ไม่รู้ทำไมคำถามนี้ถามใครไปไม่มีใครจำได้สักคนเลย